ณ หมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง มีหญิงชราคนหนึ่งชื่อว่ายายสี ยายสีเป็นคนใจดี มีฝีมือในการทำอาหารเก่งมาก โดยเฉพาะแกงส้มปลาช่อน และข้าวคลุกกะปิ ที่ใครได้กินเป็นต้องติดใจ แต่ก่อนยายสีจะทำอาหารไว้กินเองกับหลานๆ วันหนึ่ง หลานถามว่า ยายจ๋า ทำไมไม่เปิดร้านอาหารล่ะ คนอื่นต้องอยากชิมฝีมือยายแน่ ๆ เลย ยายสียิ้มแล้วตอบว่า ยายไม่เก่งเรื่องค้าขายหรอกลูก แต่ลองดูก็ได้ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของร้าน ครัวยายสี ตอนแรกร้านเงียบมาก ไม่มีลูกค้าเลย คนเดินผ่านก็มองแล้วก็เดินเลย สงสัยอาหารยายจะธรรมดาเกินไปมั้ง ยายสีบ่นกับตัวเอง แต่ยายสีก็ยังคงเปิดร้านต่อไปทุกวัน บางวันมีคนเร่ร่อนเดินผ่านมา ยายสีก็ยิ้มแล้วตักข้าวให้ฟรี บางคนมีกินไม่พอ ยายก็ให้ราคาถูก หรือบางทีก็ไม่คิดเงินเลย คนเรามันต้องมีน้ำใจบ้าง ยายสีพูดพร้อมยิ้มเสมอ วันหนึ่ง ขณะที่ยายสีกำลังตักข้าวให้ชายเร่ร่อนคนหนึ่ง ก็มียูทูบเบอร์หนุ่มคนหนึ่งแวะมาซื้อข้าวแกงพอดี เขาเห็นเหตุการณ์ที่ยายสีแบ่งปันให้คนยากไร้ จึงแอบถ่ายวิดีโอไว้ พร้อมรีวิวว่า ร้านนี้ไม่ใช่แค่อร่อย แต่เจ้าของยังใจดีด้วยครับทุกคน วิดีโอนั้นกลายเป็นไวรัล คนแชร์กันเต็มโลกออนไลน์ รายการโทรทัศน์ก็มาถ่ายทำ ช่องข่าวก็รายงาน ร้านยายสีกลายเป็นร้านดังชั่วข้ามคืน ลูกค้าแห่มากินทุกวัน จนยายสีแทบไม่มีเวลาหายใจ โอ้ย เหนื่อยจะตายอยู่แล้ว ข้าวผัดใส่อะไรก็ได้ เร็วๆ เข้า ไม่ต้องชิมหรอก ประมาณประมาณเอาแหละ จากความใส่ใจกลายเป็นความลวกๆ วันหนึ่ง มีลูกค้ากินไปแล้ว พบว่า อุ๊ย ทำไมมีเส้นผมในแกงเขียวหวาน อีกคนก็ตะโกนว่า อ้าว นี่มันลูกแมลงสาบในข้าว เมื่อแจ้งยาย ยายกลับพูดว่า จะบ่นกันนักหนา ร้านฉันดังขนาดนี้ ใครๆ ก็อยากกิน คำพูดนั้นทำให้หลายคนผิดหวัง คนเริ่มรีวิวไม่ดีในโลกออนไลน์ จนวันหนึ่ง ยูทูบเบอร์คนเดิมที่เคยช่วยโปรโมทร้าน กลับมาลองกินอีกครั้ง และเขาก็เจอเส้นผมในอาหาร คราวนี้เขาถ่ายวิดีโออีกครั้ง แต่ไม่ใช่การชื่นชม เขาพูดว่า เมื่อชื่อเสียงมากขึ้น ความใส่ใจกลับหายไป วันนี้อาหารที่เคยอร่อย กลับเต็มไปด้วยความมักง่าย วิดีโอนั้นออกไป ร้านยายสีก็กลับมาเงียบอีกครั้ง ลูกค้าหาย หน้าร้านว่างเปล่า ยายสีนั่งอยู่หน้าร้าน หันมองหม้อแกงที่ยังเต็ม เธอถอนหายใจ แล้วพูดกับตัวเองว่า ยายลืมไป ว่าอาหารที่อร่อย ไม่ใช่แค่รสชาติ แต่มันต้องใส่ใจและซื่อสัตย์ด้วย นับแต่นั้นมา ยายสีเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ กลับมาทำอาหารด้วยใจอีกครั้ง แม้ลูกค้าจะน้อย แต่คนที่มากินล้วนรู้ว่า ครัวยายสีคือร้านที่ซื่อสัตย์ที่สุดในหมู่บ้าน